ก่อนอื่นที่จะไปติดตามข่าวสารกันนะครับมีเรื่องที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเรื่องของการบำบัดน้ำเสียจากพระอัจฉริยภาพของในหลวงรเก้านะครับซึ่งในอดีตเองบึงมักกะสันต้องทำความเข้าใจท่านผู้ชมก่อนว่าเป็นแหล่งน้ำที่อยู่ในเขตโรงงานไฟฟ้าขอไว้ครับรถไฟนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยขุดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เพื่อเป็นการระบายของเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมัน ทำให้คลองของบึงมักกะสันเองเนี่ยสภาพค่อนข้างจะ เน่าเสียแต่ด้วยพระอัจฉริยภาพของในหลวงรเก้าครับมีการใช้เรื่องของผักตบชวามาช่วยบำบัดน้ำเสียครับ คงไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับว่าสมัยก่อนสภาพบึงมักกะสันที่เน่าเสียในอดีตนั้นจากเหตุผลที่ผมเรียนให้ทราบนั้นหากไม่ได้แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ครับทรงตระหนักถึงมลพิษมลภาวะ และมลพิษด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านครับเล็งเห็นว่าผักตบชวาเองมีประโยชน์ซึ่งสมัยก่อนส่วนส่วนมากก็บอกว่าไร้ค่า โดยเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน และวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานต่างๆปรับปรุงคุณภาพของบึงมักกะสันโดยใช้ผักตบชวามาเป็นเครื่องกรองน้ำธรรมชาติในการดูดซับสิ่งปฏิกูลสารพิษเพื่อเป็นสถานที่กักเก็บน้ำและช่วยระบายน้ำในหน้าฝนบรรเทาสภาพน้ำเสียในคลองสามเสนก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในอดีตครับ
โดยพระราชทานคำแนะนำให้ใช้ผักตบชวากรองน้ำเสีย เพราะผักตบชวามีคุณภาพทำหน้าที่เป็นตัวกรอง เรียกว่าเครื่องกรองน้ำธรรมชาติ ใช้ระบบสายลมและแสงแดดด้วยการเลี้ยงผักตบชวาในกระชัง บริเวณกลางบึง ซึ่งเป็นพื้นที่เปิดสามารถรับแสงแดดได้อย่างเต็มที่ เมื่อน้ำไหลผ่านผักตบชวา จะเป็นตัวดูดซับอาหารและโลหะหนักในน้ำเสีย ซึ่งสามารถบำบัดได้วันละ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตร และต่อมามีการเสริมเครื่องเติมอากาศแบบทุ่นลอยร่วมบำบัดด้วยทำให้สามารถบำบัดน้ำเสียได้ การทำงานของระบบอาศัยการทำงานร่วมกันระหว่างพืชน้ำ ได้แก่สาหร่ายกับแบคทีเรีย ในช่วงเวลากลางวันสาหร่ายจะสังเคราะห์แสงด้วยการใช้แสงแดดและคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำ สาหร่ายจะนำคาร์โบไฮเดรตไปใช้สร้างเซลล์ใหม่ ส่วนออกซิเจนที่เป็นผลพลอยได้จะถูกแบคทีเรียนำไปใช้ย่อยสลายน้ำเสีย นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่จะส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ด้วยค่ะ